อ่าสวัสดีครับผมชื่อจุนกิตติพจน์เจริญทัศน์นะครับ หรือว่า จุนคนทำสวนปาล์มนะครับ ผมมื้อนี้สิพามาเบิ่งปาล์ม น้ำมันพันธุ์ยูนิวานิชอายุหาย่างหกเดือนนะครับที่ลงหลุมแล้ว มาเบิ่งว่าอยู่สวนของผมมันจะมีพัฒนาการแตกต่างไปอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากต้นนี้เลยครับผม จากตอนลงที่แรกก็คือเขาลงช่วง มีนาต่อเมษานะครับ มันก็จะติดแรงจังหน่อย สังเกตเบิ่งมันจะมีใบใหม่ ใบที่ตายไป อย่างเช่นใบนี้นะครับ ใบล่างเนี่ย มันจะมีใบตายไป แต่ว่าเฮามีระบบน้ำสังเกตเบิ่งว่าเฮาว่างท่อว่างท่อเม่นเดี๋ยวผมมือหลังผมสิมารีวิวระบบน้ำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าระบบน้ำ ในสวนผมใส่เป็นแบบใดก็คือ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับเนาะเฮาก็สิบ่ได้เปิดน้ำประหยัดค่าไฟไปได้หลายเติบ แปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสามไร่นะครับ ที่ลงปลูก ปลูกอยู่ในระยะสิบคูณสิบ อ่าสังเกตไปเบิ่งรอบๆแปลงเลยครับ มันก็จะขึ้นแบบสม่ำเสมอกัน ยูนิวานิชนี่คือ ข้อดีของมันคือมัน เท่าที่เบิ่งนี่ตอบสนองปุ๋ยได้ดีครับงามไว้ แล้วก็ดินที่ผมใส่ปลูกนี่คือมันเป็นดินที่ม้างป่ายางใหม่นะครับ มาลงหลุมใหม่เลย คือม้างป่ายางออกแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังมัน ปลูกปาล์มโดยเฉพาะเลยครับผม ระหว่างที่เฮาปลูกปาล์มอยู่ ก็มีคนถามหลายคนว่า เราสิเอาอิหยังกินรอระหว่างปลูกปาล์ม เฮาก็เบิ่งได้เลยนะครับ ก็คือ ผมสิปลูกมันแซมร่อง เพื่อเป็นรายได้ ใส่ใจ ในระหว่างที่รอเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ในร่องปาล์มของเราเราก็สามารถปลูก มันสำปะหลังแซมไปได้ จนกว่าเราสิได้เก็บผลผลิตก็คือประมาณ สองปีกว่าถึงสามปี สมมุติว่าปีนี้เราปลูกได้ ระหว่างร่องเราปลูกได้สี่ร่อง ปีหน้าเราก็สิเริ่มลดจำนวนลงมาจากสี่ร่องเหลือสามร่องหรือสองร่องจังซี่นะครับ ไปจนฮอดปีที่สาม ใบมันจะเริ่มออกมากว้างแล้วเราก็ลดปริมาณลงไปเรื่อยๆจนเหลือร่องเดียว ปีสุดท้ายนี่มัน เขาก็จะได้ทั้งมันนะครับ แล้วก็ได้ทั้งปาล์มแล้ว เพราะว่าปาล์มปีที่สามนี่ก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แน่แล้วครับ อ่ามาเบิ่งกันครับผม ภาพรวม แปลงนี้ก็เอาหญ้าบ่ทัน ฮักกับพ่นหญ้าออกวัง สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม เอามาเบิ่งไปนำกันว่ามัน เป็นจั่งใด ผมก็เป็นมือใหม่หัดปลูกปาล์มนะครับติชมกันได้นะครับผม สังเกตเบิ่งครับผม ว่า ช่วงนี้มันเริ่มกินปุ๋ยดีแล้วครับผมใส่ปุ๋ยเป็นสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ปริมาณต่อรอบก็คือ รอบละขีดต่อต้น อยู่สวนนี่ผมจะใส่ รอบสั้นเป็นรอบ หนึ่งเดือนต่อครั้ง ใส่หลังจากฝนตกนะครับเขาจะบ่ใส่รอบฝนเพราะว่า คันใส่รอบฝนนี่มีโอกาสที่ปุ๋ยจะสูญเสียได้หลาย นะครับผม แล้วก็พอสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเรา ต้องเบิ่งพยากรณ์อากาศนะครับ ว่าช่วงนั้นมีพายุเข้าบ่คันมีพายุเข้าเราก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับคันพายุเข้าติดต่อกัน สามสี่ มื้ออย่างที่เราเลือกไปใส่มือท้ายๆก็ได้ครับ เพื่อลดการชะล้างปุ๋ยหนีของฝนนะครับ ที่ ลงมาเป็น ชุดนะครับผม อ่าเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพันธุ์ต่อไปคือพันธุ์ เอ เอ ไฮบริดาวันเอ็นนะครับ ผมปลูกอยู่ประมาณร้อยต้น อยู่ฝั่งข้างฟาร์มผม ฟาร์มอยู่พูนเดี๋ยวผมสิพาไปถ่ายให้เบิ่งรอบหน้านะครับผม ลงปลูกพร้อมกันครับประมาณปลายมีนาคือกันครับ แปลงนี้ทั้งเบิดแปดสิบไร่ผมลงปลูกพร้อมกันหมดเลยภายในเดือนเดียว วางระบบน้ำแล้ว แล้วก็ลงปลูกภายในเดือนเดียวแล้วหมดเลยครับแปลงนี้ มาเบิ่งไปนำกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นยูนิวานิชคือกันครับอยู่ข้างๆกัน แต่ว่าแปลงนี้ ปลูกมันก่อนแล้ว ขึ้นแซมร่องเรียบร้อย มันก็เริ่มงามช่วงว่าหันทั้งมันทั้งหญ้าก็งามพร้อมกันไปเลย มาเบิ่งวิธีป้องกันหนูของ สวนผมนะครับผม ป้องกันหนูกินโคนเขาเฮ็ดจังได มาเบิ่งใกล้ๆเลยครับผมก็คือตอนปลูกนี่เขา ใส่ตะข่ายเหล็กนะครับตัดความยาวสูงขึ้นมากะว่าสูงขึ้นมาประมาณสี่สิบเซน จากพื้นเขาก็ฝังลงไปในพื้นสิบเซนแล้วก็ให้มันยาวขึ้นมาประมาณสามสิบเซนนะครับ เฮ็ดเป็นตะข่ายอ้อมต้นเลยนะครับผม อ้อมต้นเขาก็ฝังลงดิน ส่วนปลายชายข้างบนนี่เขาสิจิกเข้าไปนะครับกันหนูปีนเข้า แบบนี้บ่ต้องห่วงนะครับ ว่าต้นมันสิหัดต้นมันสิลั่งจังไหนนะครับ เบิ่งจากใบเลยครับผม จากที่แรก มีแต่ใบแก่นๆ บัดนี้โดนๆไปก็คือมันสิ มันมันสิตากออกเองมันนะครับ เดี๋ยวแปลงแรกที่ผมเฮ็ดก็คือเดี๋ยวนี้ งามันตากออกจน ตะไคร่นี่หลุดออกเบิดแล้วนะครับมันจะหลุดออกเองมันเลยเพราะว่าเฮาใส่ตะไคร่นี่ลวดน้อย บ่แข็งแห้ง มันก็สิหลุดเองตามธรรมชาตินะครับตามที่ต้นมันใหญ่ขึ้นไป จากตอนที่ลงปลูกใหม่ๆสูงประมาณหกสิบถึงแปดสิบเซนเนาะครับเนาะ ประมาณสูงเพียงเอิกผมจะนี่บางต้นก็สูงท่วมหัวแล้วก็มี คือต้นนี้ก็สูงประมาณ ขึ้นเมตร เจ็ดเมตรแปดก็มีครับอยู่ในสวนนี่ อ่าโอเคครับผมรอบต่อไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เอ เอ ให้ไปด่าวันเอ็ดครับผมครับสวัสดีครับ